สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์ของม .สาม นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่คุณครูนะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับนะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะครับทวีปอเมริกาใต้หรือละตินอเมริกันนะครับ นักเรียนเห็น คนหัวต้องทองคนนี้ไหมครับ <laughs> อันนี้เป็นครูเองนะครับ ไม่ใช่ชาว ละตินอเมริกันที่ไหน แล้วก็สถานที่คุณครูถ่ายครูถ่ายที่ฝั่งแองโกลอเมริกานะครับ หรือเทพีเสรีภาพนะครับ ที่เกาะลิเบอร์ตี้นะครับ เกาะลิเบอร์ตี้เป็นเกาะจะต้องนั่งเรือไปนะครับ อ่าก็นะครับแวบๆอ่ะก็บังไปซะเลยนะครับ บังเขาไปซะเลย อันนี้ก็ <laughs> เป็นอะไรที่จะมาให้นักเรียนดูว่าที่จริงแล้วนะครับ บ้านเมืองของเขาเป็นบ้านเมืองที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นทวีปที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็มีความใหญ่เป็นอันดับสามนะครับ ใหญ่เป็นอันดับสามเลยนะครับ เราก็มาดูนะครับถึงคาบที่แล้วเนี่ยคุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องสังคมเศรษฐกิจและการเมืองของทางฝั่ง ของทางฝั่งแองโกลอเมริกานะครับ หรือมีเอ่อ United States of America เป็นศูนย์กลางนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับละตินอเมริกาหรือนะครับทวีปอเมริกาใต้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบโบราณโบราณพวกชาวอินคาเมืองมาซูบิกซูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะนำเสนอโดยการนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ชมสไลด์นี้นะครับ สไลด์นี้นะครับเราก็จะพูดถึงพัฒนาการทางการเมืองสังคมและเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้นะครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คือ อ่านะครับ ยู เอส เอ นะครับ ก็คือ United States of America นะครับ ตรงนี้จะเป็นมหาสมุทรนะครับแปซิฟิก นะครับ ตรงนี้จะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ส่วนของทวีปอเมริกาใต้ทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ในวงรอบนี้เลยครับ วงรอบนี้นะครับ จะเป็นทวีปอเมริกาใต้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าทีนี้เราเลื่อนมาดูนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ นักเรียนจะต้องอธิบายพัฒนาการทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์สาเหตุ และเหตุผลที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในการพัฒนาทางด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้ได้ด้วยนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับ นักเรียนก็เปิดหนังสือวิชาประวัติศาสตร์อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ใช้แผนที่ประกอบนะครับ การอธิบายนะครับ แผนที่จะทำให้เราทราบได้ว่าเรากำลังศึกษาประวัติศาสตร์ของส่วนไหนนะครับ แผ่นดินตรงไหนของโลกนี้นะครับ เพื่อเราจะได้เห็นภาพและเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับ คุณครูนะครับก็มีคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะทำการ แชร์นะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ ได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่พูดถึงการค้นหาสายแร่ ทองคำ เพราะว่าสายแร่ทองคำในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยค่อนข้าง มีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็นวิดีโอนี้นะครับ ที่คุณครูจะแชร์นะครับ ลองดูนะครับ
Don Quijano's test results suggest this part of Chipana Beach holds over a hundred tons of gold. But before signing a deal, the guys need to check the ground for themselves. Gold guru Freddie Dodge will run point.
Where do you want to start?
Down by the water.
Okay, let's go.
This will be a good spot to find color if this ocean brought stuff and washed it out, brought stuff and washed it out. It's a hole. We won't use this as numbers because it'll be a spot that gold could be concentrated in a lot heavier than the rest of the deposit. It'll just tell us if there's color in it, not how much. Let's have a look at it.
All right. Let's go.
Chipana Beach formed when the desert plateau above slowly eroded over twenty-five million years. A layer of rock, sand, and gold collected on the bedrock below. Over time, the tide spread the gold deposits across the beach, concentrating it along tide lines and layers of sand.
It's my first time ever panning in the ocean.
Well, first time for everything, buddy.
This will be different. The water's running away from me. I don't know if there's a unique challenge panning in <laughs> seawater or not, except catching the water.
Watch out for the Portuguese man of war.
What the hell is that?
Jellyfish.
Yeah, you don't have these kind of problems in the Klondike, huh? Whoa! This is gonna get interesting. Look out! Look out! That's the big one. Ow! Usually uh, in the Klondike, we don't have to have spotters for our waves coming in. This is weird. Here comes that jellyfish.
That thing, two of them.
Two of them.
Yeah. One color, two colors.
Where?
See it?
Right there.
Oh, yeah, yeah. Yep. Right here?
Yeah. There's two of them there.
Well, now we know it's here, so it's just, yeah.
There's gold in the beach.
Guys, think about it. Six billion dollars in gold.
If there's profitable gold here, this is the easiest spot we'd ever mine.
Gold Rush South America, Friday at nine. Only on New Secrets on Discovery.
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนะครับจากเหตุการณ์ที่ที่เราได้ดูไปนะครับก็จะเป็นนำเสนอนะครับถึงเรื่องราวของกลุ่มคนคนหนึ่งนะครับที่ในวิดีโออธิบายว่านะครับก้อนหินนะครับหรือตะกอนเนี่ยได้ได้แบบมาเป็นล้านปีนะครับแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็มีการกัดเซาะของน้ำทะเลตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของสายแร่ทองนะครับสายแร่ทองคำนะครับเรามาดูกันต่อนะครับต้องขอขอบคุณนะครับวิดีโอนะครับจากเรื่อง Agoris Beach นะครับ South America ด้วยนะครับ คำถามนะครับคำถามก็คือวีดิทัศน์นี้แสดงถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแน่นอนเลยนะครับคุณครูก็ได้บอกไปแล้วว่าเป็นการสำรวจแร่ทองคำในทวีปอเมริกาใต้นะครับก็ถ้า เป็นแผนที่ของทวีปอเมริกาใต้ก็จะเป็นบราซิลเปรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีชิลีอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมี อยู่ตามชายฝั่ง นะครับแปซิฟิกแอตแลนติกอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่า สายแร่ทองคำเนี่ยก็จะกระจายกันอยู่นะครับตามบริเวณชายหาดนะครับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเขามีพื้นที่ของชายหาดเนี่ยค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียว นะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่า เอ่อมันจะมีในส่วนของนะครับ สายแร่ทองคำนี่แหละครับเป็นชนวนเหตุนะครับทำให้ชาวยุโรปเนี่ยเข้ามาล่าอาณานิคมหรือจับจองนะครับ ในทวีปอเมริกาใต้ส่งผลต่อการเมืองการปกครองในการต่อมานะครับเขาบอกว่าชาวยุโรปเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่จะสำรวจหาทรัพยากรจับจองนะครับก็คือนำไปสู่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสูงสุดนะครับในทวีปอเมริกาใต้ของเรานะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับเขาก็มีชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วนะครับชาวยุโรปเข้ามานะครับก็ทำหน้าที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในการควบคุมชนพื้นเมืองนะครับ จึงจึงเกิดการปกครอง นะครับเกิดขึ้นนะครับก็จะมีนะครับ สามยุคของทวีปอเมริกาใต้นะครับสามยุคของทวีปอเมริกาใต้นะครับหนึ่งก็คือยุคอาณาจักรโบราณยุคนี้ก็คือจะเป็นพวกความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมของชาวอินคานะครับพวกอารยัน นะครับต่อไปยุคอาณานิคมก็คือเป็นยุคของชาวโปรตุเกสที่เข้ามาหาสายแร่ทองคำนะครับยุคต่อการต่อสู้เพื่อเอกราชนะครับก็จะเป็นพวกครีโอเมชิโตสมูลาโตสลาดอหรือพวกเอ่อเม็กซิโกเนี่ย เอ่อขอขอขออภัยครับหรือพวกนิโกรนะครับเขาก็จะทำการแบบ ต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก Peninsulares สิ่งที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการแบ่งชนชั้นการปกครองตามเชื้อชาติและการเกิดนะครับในระบบแอนโกเมนดานะครับ เรามาดูยุคแรกนะครับที่เราจะกล่าวถึงก็คือยุคอาณาจักรโบราณนะครับเป็นช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสอง จนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ภาพนี้คือเมืองมาซูบิกซูนะครับภาพเมืองมาซูบิกซูจะเป็นเมืองโบราณที่อยู่ในหุบเขา นะครับเมืองมาซูมิกซูเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองหลักของอาณาจักรอินคานะครับเป็นอาณาจักรโบราณ นะครับเมืองมาซูบิกซูแสดงถึงความรุ่งเรืองของชาวอินคาเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงความเจริญของชาวอินคาที่สามารถสร้างเมืองขนาดใหญ่และมีศิลปกรรมที่งดงามบริเวณเทือกเขาสูงได้ ในสมัยนี้อาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่เราไปสร้างสถาปัตยกรรมอันงดงามบนภูเขาสูงเพราะเรามีเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ครบครัน แต่หากจะกล่าวไปถึงในสมัยที่เป็นร้อยเป็นพันปีนะครับชาวอินคาสร้างได้อย่างไรอันนี้ก็น่าคิดนะครับ แล้วนี่นะครับก็ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยจะเป็นการแต่งตัวพื้นเมืองนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพของชาวพื้นเมืองในประเทศเปรูนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพการแต่งตัวของชาวอินคานะครับ ก็ยังคงความเป็นชาวอินคาเอาไว้ นะครับ ต่อไปยุคที่สองนะครับ เป็นยุคของการ ล่าอาณานิคมนะครับ คนที่เข้ามาล่าอาณานิคมในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด เนี่ย กลุ่มคนที่เข้ามาล่าอาณานิคมเนี่ยก็จะเป็นสเปนนะครับ แล้วก็พวกกลุ่มโปรตุเกสนะครับ สเปนและโปรตุเกสเนี่ยก็เข้ามานะครับจากยุโรปนะครับ จากยุโรปเนี่ยเขาก็ได้เข้ามายังเซาท์อเมริกานะครับ เข้ามาล่าอาณานิคมในเซาท์อเมริกา นะครับ อาจจะเป็นด้วยเหตุผลทางด้านการจับจองพื้นที่สายแร่ทองคำหรือมาหาทรัพยากรใหม่เพื่อเพื่อความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรนะครับ แล้วก็ภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่ทหารสเปนนะครับโปรตุเกสนะครับกำลังแบบ รุกรานนะครับชาวอินคานะครับชาวอินคา นะครับเขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพฟรานซิสโกปิทาโรแม่ทัพชาวสเปนนะครับบุคคลสำคัญเลยนะครับที่ทำให้อาณาจักรอินคาล่มสลาย นะครับชาวสเปนนะครับการที่ชาวสเปนและชาวโปรตุเกสเข้ามายึดครองอเมริกาใต้เนี่ยมันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงมากๆนะครับทำให้อาณาจักรอันรุ่งเรืองเดิมของชาวอินคาล่มสลาย นะครับทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยมีอิทธิพลเหนือชาวอินคาหรือเหนือชนเผ่าพื้นเมือง นะครับ แล้วนะครับเขาก็ได้นำความเชื่อนะครับเกี่ยวกับศาสนานั่นก็คือรูปปั้นพระเยซูนะครับรูปปั้นพระเยซูก็แสดงถึงความเชื่อของชาวยุโรปที่เข้ามาในทวีปอเมริกาใต้นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับการนำศาสนาคริสต์มาเผยแพร่ นะครับนี่นะครับสิ่งที่คุณครูกล่าวมาเบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นระบบการปกครองแบบเอนโกเมียนดานะครับเอนโกเมียนดานะครับ เนี่ยนะครับ เป็นการแสดงถึงชนชั้นการปกครองถ้าเรามองถึงประเทศอินเดียก็จะเป็นชนชั้น แพทย์กษัตริย์จันทานสูตรนะครับพอมาถึงในทวีป แอฟริกาใต้ภายหลังจากการที่เราทำการแบบล่าอาณานิคมจาก สเปนและโปรตุเกสนะครับเราก็จะเกิดชนชั้นการปกครองแบบเอนโกเมียนดานะครับเรามาดูชนชั้นแรกนะครับชนชั้นแรกนี่ตรงนี้นะครับเป็นยอดของพีระมิดแน่นอนว่ามีอำนาจในการปกครองสูงสุดเป็นพวก Peninsulares นะครับต่อมาชนชั้นที่สองนะครับชนชั้นที่สองก็คือก็ยังดีอยู่มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีอยู่เพราะอยู่บนยอดพีระมิดนะครับชนชั้นที่สองก็คือชนชั้นครีโอ ต่อมานะครับชนชั้นที่สามเนี่ยเริ่มต่ำลงมานะครับก็คือเมชิโตสกับมูลาโตสนะครับกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นลูกผสม นะครับต่อมาก็คือลาบอนะครับหรือนิโกรกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นชนชั้นต่ำสุดเป็นแรงงานเป็นทาสซะส่วนใหญ่ นะครับ เราก็มาดูนะครับการแบ่งชนชั้นทางสังคมแบบเอนโกเมียนดานะครับเอนโกเมียนดานะครับมีลักษณะสำคัญอย่างไรนะครับเขาบอกว่า พวก Peninsulares นะครับพวก Peninsulares เป็นชาวยุโรปที่มาจากแผ่นดินแม่เป็นชนชั้นปกครองคือไม่ใช่ อยู่ที่นี่ มาจาก อาณาจักรนะครับมาจากสเปนและโปรตุเกสก็คือเขาจะเป็นชนชั้นปกครองยิ่งใหญ่สุดเพราะว่าเบ่งอำนาจโดยการ แย่งชิงมานะครับต่อมานะครับชนชั้นที่สองก็คือครีโอนะครับครีโอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชาวยุโรปที่เกิดในทวีปอเมริกาแต่มีความเป็นอยู่ที่ดีแต่ไม่มีสิทธิทางการเมืองเหมือน peninsulares หมายความว่าชาวยุโรปมาตั้งถิ่นฐานแล้วยุโรปกับยุโรปแต่งงานกันก็คือสเปนโปรตุเกสอะไรเงี้ยแต่งงานกันแล้วเขาก็จะเกิดเป็นชนชั้นที่สองทันทีเพราะว่าเกิดที่แอฟอ่าเกิดเกิดที่อเมริกาใต้นะครับเขาก็จะเป็นพวกครีโอเขาก็จะอยู่ดีกินดีแต่เขาจะไม่มีสิทธิ์เสียงทางการเมืองนั่นเองนะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นลูกผสมแล้วนะครับเป็นเมชิโตส เมชิโตสเนี่ยจะเป็นลูกผสมระหว่างชาวยุโรปนะครับก็คือสเปนและโปรตุเกสชาวยุโรปกับชนเผ่าพื้นเมืองนะครับหรือพวกอินคาต่อไปพวกมูเลสโตสนะครับก็จะเป็นการผสมนะครับระหว่างชนเผ่าพื้นเมืองกับแอฟริกัน ถือว่าเมชิโตสและมูเลโตสเนี่ยเป็น ระดับที่ต่ำกว่าครีโอนะครับ ต่อมาระดับต่ำสุดก็คือเป็นชาวพื้นเมืองและชาวนิโกรนะครับกลุ่มนี้นะครับจะถูกเรียกว่าลาบอนะครับหรือเป็น ชนชั้นแรงงานใช้แรงงานอย่างเดียว หรือที่ถ้าเกิดจะให้ชัดเจนก็คือเป็นทาสนะครับ การแบ่งชนชั้นการปกครองนะครับแบบเอนโกเมนดาเนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อสังคมในทวีปอเมริกามากๆเลยนะครับแต่มันส่ง ผลดีต่อพวก peninsulares หรือพวกชาวยุโรปที่เขามีจำนวนน้อยอ่ะ ทำให้เขาสามารถปกครองอเมริกาใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะเขาเป็นชนชั้นปกครองเลยเห็นไหมฮะเขาอยู่บนยอดของพีระมิดเลย นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นยุคที่สามเมื่อนะครับ พวกลาบอ มาชิโตสมูลาโตสครีโอเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าถูก peninsulares ชนชั้นปกครองสูงสุดในกดขี่มากเกินไป ก็มาถึงในยุคของการต่อสู้นะครับเพื่อเอกราชในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบเก้า เนื่องมาจากนะครับการปกครองแบบแอนโกเมนดาเนี่ย มันส่งผลน่ะทำให้แบบเราเริ่มที่จะแบบต่อต้านชาวอาณานิคมอะครับ เพราะการปกครองนี้ทำให้กลุ่มครีโอและกลุ่มอื่นๆกลุ่มครีโอกลุ่มเมชิโตสมูลาโตสและกลุ่มลาบอเนี่ยเขาเนี่ยถูกเอาเปรียบจากชนชั้นปกครองก็คือกลุ่ม peninsulares นั่นเองนะครับจึงได้เกิดการปฏิวัติอเมริกาและการปฏิวัติฝรั่งเศสส่งผลต่อการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวอเมริกาใต้ เพื่อให้เกิดความเป็นชาตินิยมนะครับแล้วก็เกิดการต่อสู้เพื่อแยกเอกราชออกจากการปกครองของประเทศเจ้าอาณานิคมนั่นเอง นะครับ ในส่วนนี้นะครับผู้นำในการปฏิวัติอเมริกาก็จะมีอยู่สองคนแต่ว่านะครับก็คือคนแรกเลยก็คือไซมอนโบลิวานะครับคือคือท่านนี้นะครับท่านที่จับดาบนะครับท่านไซมอนโบลิวา ท่านก็เป็นหนึ่งที่มีส่วนในการต่อสู้เพื่อปลดแอกอาณานิคมในทวีปอเมริกาใต้นะครับท่านที่สองก็คือท่าน โคเซเดอซานมาตินนะครับก็คือเป็นคนสำคัญที่ปลดแอกชาวอาณานิคมจากการปกครองของสเปนนะครับเช่นเดียวกับชาวโบลิวานั่นเองนะครับ ไซมอนนะครับแล้วก็โคเซเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นผู้นำในการปลดแอกตนเองจากชาวอาณานิคมของอเมริกาออกจากการปกครองของสเปนนะครับแล้วเขาก็ ทำให้ชาวอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอิสรภาพนะครับไม่อยู่ภายใต้การปกครองของชาวยุโรปนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับความรู้นะครับเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองและการปกครองของชาวละตินอเมริกันหรือชาวอเมริกาใต้ในวันนี้นะครับหวังว่านักเรียนนะครับก็จะใช้คลิปของครูในการทบทวนความรู้นะครับเราอย่าทิ้งการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ออนไลน์ก็สามารถทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมขึ้นได้นะครับและคนที่จะใช้ความรู้คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเรียนเพื่ออะไรและเราได้ความรู้ในระดับไหนเพื่อประโยชน์ของตัวนักเรียนเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับสถานการณ์โควิดยังน่าเป็นห่วงก็ฝากให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพนะครับเพื่อตนเองครอบครัวและคนที่นักเรียนรักนะครับสำหรับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของคุณครูในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ